เธอกด Slurpee เพิ่มมา แล้วไปกินในห้อง
โอ้ย
พายกินน้ำเปล่าขวดหนึ่ง เย็นมากที่สุดในโลก
เย็นไหม กินนี่ก่อน
ไม่กินไปเอามาก่อน
เลือดหยุดยัง
เนาะ
เหลืออีก
ผมหยกพรุ่งนี้ไม่ม้วนเนาะผมอ่ะไม่ม้วน
ใช่วันนี้พี่เขาม้วนให้ใช่ไหม
พี่เต้ยเดี๋ยวพี่เต้ยใส่รองเท้าผ้าใบไว้ตลอดเวลานะ
โอ้หน้าเปลี่ยน ยังหลงไม่เปลี่ยนชุดเต้น
ไปเลยไหม
ผมมียาดมเป็นของตัวเอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวก่อน
ตัวเอง
2 4 6 80ค่ะ 4คน
นั่นเฮ้ย นี่
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่เล่าก่อนว่าเราต้องทำอะไรบ้างเรื่องกันซึ่งเราก็จะถ่ายวิดีโอพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวออกไปเนี่ยพี่ลมก็จะเล่าให้ฟังว่า ระบบของมันคืออะไรขององค์เนี้ยนะเปิดมาวิดีโอแล้ววิดีโอต้องถ่ายกันยังไง character อะไรยังไงแล้วก็ออกมาเจอเพื่อนแล้ว4คนที่จะต้องเป็นตัวสำคัญขององค์5เนี่ยก็เดี๋ยวเคลียร์กับพี่โลม